สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากเนาะ ก็ยังไงใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิป เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางมาฝากก็ จะเป็นนะคะเกี่ยวกับตัวเลข นายกนะคะลงพื้นที่นะคะเชียงรายแล้วก็ อีกหนึ่งนะคะเรื่องราวก็คือว่า คลอดหนูน้อยในห้องเนาะคือคลอดเองอ่ะ คลอดลูกในห้องนะคะ ห้องเนี้ยเลขที่ห้องนะบังเอิญมากว่าไปตรงกับเลขชีปะขาวนะคะซึ่งมันไม่มีใครรู้หรอกว่า เลขอ่ะมันจะตรงกันแล้วก็บังเอิญอีกนะคะว่าเลขไปตรงกันนะคะ3ตัวเลยไปตรงกับเลขอ่ะธูปไอ้ไข่ด้วยนะคะที่เขาจุด แล้วตัวเลขมันจะขึ้นอ่ะ มันเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะส่วนนะคะอีกหนึ่งชุดในวันนี้นั่นก็คือจะเป็นเลขนะคะ ถวายประทัดปู่นะคะ3ที่เลขออกมานะคะอย่างที่เห็นเลยนั่นก็คือ เลขเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะถวายประทัดนะ3ที่อ่ะ เลขอ่ะออกมาเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดเลยทั้ง ทุกวัดอ่ะทุกที่นะคะ3ที่ที่ไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับนะคะ วันนี้ก็ตัวเลขที่จะนำมาฝากก็อยากฝากไว้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนนะคะการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ สำหรับวันนี้นะคะจะมีแนวทางมาฝากนะคะก็อย่าลืมชุดของเขยบุรีรัมย์สั่งล็อกด้วยนะคะเลขนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับชุดแรกเลยนะคะจะเป็นเลข เขาเรียกว่าอะไร เอาเป็นเลขหลวงปู่นะคะปู่ชีปะขาวนะคะปู่ชีปะขาวนะคะวันนี้จัดให้มาเนาะ570นะ570นะคะ2ตัว59เนาะอันนี้เป็นเลขของปู่ชีปะขาวนะคะ เพื่อนๆชอบก็จัดขัดก็ผ่านไม่ว่ากันนะคะเลขของปู่ชีปะขาว570ใช่ไหมบังเอิญนะคะด้วยความที่ว่า ทุกอย่างนะคะมันไม่มีอะไรตรงๆแล้วก็ไม่มีอะไรที่ว่าอยู่ๆมันจะบังเอิญกันขนาดนั้นนะคะ ก็คือว่า มีอยู่1ชุดนะคะที่จะฝากไว้นั่นก็คือ เลขปู่ชีปะขาวให้มา570ใช่ไหมแล้วนะคะบังเอิญว่ามีอยู่1ท่านนะคะได้จุดธูปเนาะขอโชคกับไอ้ไข่แล้วคราวนี้นะคะเลขไอ้ไข่อะเลขธูปออกมา701 701นะคะ มันจะผิดกันที่5กับ1แล้วก็ยังคงบังเอิญอีกนะคะบังเอิญมากนะคะว่า เลขที่ ปู่ชีปะขาวกับเลขธูปไอ้ไข่ มันไปตรงนะคะกับเลขของ น้องนะคะที่คลอดลูกเองนะคะ ซึ่งคลอดอยู่ในห้องนะคะคลอดเองแล้วก็คลอดอยู่ในห้องก่อนที่รถโรงพยาบาลจะมารับนะ เนื่องจากว่าเจ็บท้องคลอดนั่นเองแหละแล้วค่ะเนี่ย คอหวยไม่พลาดเลย เลขที่ห้องนะคะจัดแบบเต็มเลยเต็มเหนียวเลยนะคะสาวคลอดลูกในห้องเนาะดันเลขไปตรงนะคะกับเลขธูปไอ้ไข่แล้วก็เลขชีปะขาวเนาะ เลขห้องนะคะ107นะคะ107เนาะเลขที่ห้องคลอดน้องเลขธูปนะคะ701เนี่ย3ตัวเป็นเลขตัวเดียวกันคู่โต๊ดกันแค่นั้นแล้วก็เลขชีหลวงปู่ชีปะขาวเนาะนั่นก็คือ570นะคะ ยังคง70ตัวเดียวกันนะคะสำหรับเลขปู่ชีปะขาว วันนี้นะคะยังคงมีอีกหนึ่งชุดนะคะนั่นก็คือ ถวายประทัดนะคะถวายประทัดไอ้ไข่ ถวายประทัดขออภัยนะคะถวายประทัดปู่3ที่เลขออกมาอย่างที่เห็นเนาะเลขเดียวกันนะคะตามนี้เลยนะคะคือว่าถวายนะคะมันไม่มีความบังเอิญนะคะเขาไปถวายมาทั้งหมด3ที่นะคะได้มา91486นะคะ91กับ486เนาะ ได้มา เลขเดียวกันอะทั้งหมด3ที่เลยนะคะ91นะ2ตัว91แล้วก็3ตัว486นะคะ แต่9119เนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะอั้นหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดังอยู่ด้วยนะ เพื่อนๆก็ต้องรอลุ้นดูนะคะสำหรับ เลขชุดนี้นะคะที่จะให้มาในวันนี้ก็ confirm จะเป็นเลขปู่ชีปะขาวเนาะบางท่านก็บอกให้จ๋า หาแนวทางตัวเลขของปู่ชีปะขาวมาให้หน่อยนะคะก็ลองจัดดูนะคะ ส่วน เลขของนายกนะคะซึ่งนายกเนาะได้ลงพื้นที่นะคะบินไปที่เชียงรายนะคะซึ่งทะเบียนรถนั่นก็คือ4นะคะ4ตัวเดียวเลยนะคะกค4นะคะเป็นเลขทะเบียนรถนะคะเชียงรายนั่นเองนะคะ ส่วนนะคะอีกหนึ่งชุดที่จ๋าอยากฝากไว้เนาะนั่นก็คือจะเป็นเลขเขยบุรีรัมย์สั่งล็อกนะคะเลขเขยบุรีรัมย์สั่งล็อกงวดนี้นะคะก็ให้ระวังเบิ้ลด้วยนะคะมี1ติดมาบนด้วยนะคะอย่าเชื่อ <laughs> ว่าผมไม่ใช่อาจารย์นะคะก็เราไม่มีใครรู้หรอกว่าเลขอ่ะมันจะออกตัวไหนเนาะดังนั้นก็ยังไงก็ต้องลองลุ้นดูนะคะได้แนวทางมาแล้วก็ไปจัดลอตเตอรี่ไว้ลุ้นสักใบ2ใบนะคะส่วนเลขเขยบุรีรัมย์สั่งล็อกนะคะนั่นก็คือ931นะคะกับ ล่าง06นะ931นะคะล่าง06เนาะระวังเบิ้ลด้วย77นะคะเบิ้ล77เนาะ อันเนี้ยจะเป็นเลขเขยบุรีรัมย์ดังนั้นนะคะวันนี้จะมีแนวทางเอามาฝากนะค่อนข้างจะเยอะแต่นะคะ เราตัดคำว่าหลายหลายชุดอะออกไปเพราะว่าจะให้มานะคะนั่นก็คือเลขปู่ชีปะขาวเลขน้องที่คลอดลูกในห้องแล้วก็เลข จุดธูปไอ้ไข่อะนะคะให้มาชุดเดียวกันนะคะชีปะขาวให้มา570เนาะ เลขที่ห้องน้องที่คลอดนะคะนั่นก็คือ107แล้วก็เลขธูปไอ้ไข่701เนี่ยมันจะเป็นเลขตัวเดียวกัน7001นะคะ7007นะคะอันนี้ก็น่าลุ้นดูอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นแนวทางที่ค่อนข้างนะค่อนข้างที่จะน่าลุ้นนะคะแล้วก็เลขทะเบียนรถนายกนะคะ ถ้าให้มา4ตัวเดียวถ้ารวมได้วิ่งนะก็น่าจะได้14กับ24นะคะ ส่วนว่านะคะอีกหนึ่งชุดนะคะนั่นก็คือเขยบุรีรัมย์สั่งล็อก เขยบุรีรัมย์สั่งล็อกนะคะงวดนี้เขยบุรีรัมย์จัดให้มาเนาะก็ยังคงเป็นแนวทางลอตเตอรี่อยู่นะคะสำหรับเลขประทัดเองเนาะทั้งหมด ถวายประทัดนะคะ ปู่นะคะถวายประทัดปู่3ที่เนาะตัวเลขตัวเดียวกันเด๊ะหมดเลยนะคะเนี่ยวันนี้นะคะเพื่อนๆน่ะอย่าพลาดเลยนะคะอย่าพลาดเลยยังไงก็ต้องติดตามชมให้ได้นะคะติดตามแล้วก็เอาไปลุ้นโชคกันให้ได้เลยเพราะว่า กลัวนะคะเราก็ต้องเอาตัวเลขไว้ไปลุ้นกันนั่นเองสำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ